ข่าวด่วนครับทุกคน บางพลีวิกแตกนะครับสำหรับวันนี้ ล่าสุดครับทุกคนเรียกได้ว่าคนเนี่ยสุดลูกหูลูกตาจริงๆครับสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่าครับทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยแห่ครับทุกคนเข้าไปชมจนได้ขยายสังกะสีกันเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้แสดงที่ห้างเยสบางพลีนะครับวันนี้ใครที่อยู่ในบรรยากาศบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับสำหรับบรรยากาศวันนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าดีใจกับผู้จัดมากๆแล้วก็ดีใจกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากๆต้องบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีหมอลำหลายคณะครับทุกคนที่มาแสดงครับทุกคนในกรุงเทพมหานครแล้วก็แถวสมุทรปราการนะครับวันนี้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้รับความนิยมแบบสุดๆนะครับวันนี้ครับโอ้โหทุกคนดูสิครับสุดลูกหูลูกตาจริงๆครับวันนี้ดีใจกับบอสจยมนินครับดีใจกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากๆครับทุกคนวันนี้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยด้อมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือพ่อฮักแม่ฮักนะครับก็แห่กันไปกันเยอะมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับดีใจด้วยจริงๆครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยยังไม่ได้ดูโชว์นะครับหลายคนเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเพิ่งได้ชมวันนี้เป็นวันแรกนะครับและวันนี้แฟนๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ส่งภาพบรรยากาศครับมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูแบบแชทแตกเลยทีเดียวบอกว่าพี่อุ้มอิ้มตอนนี้นะครับวิกแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอุ้มอิ้มก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูนะครับตามหลากหลายช่องทางครับวันนี้โอ้โหทุกคนวิกแตกจริงๆนะครับและวันนี้หลายคนเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับทุกคนตั้งแต่หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับได้มา on tour กทมนะทุกคนเพราะว่าว่างตรงวันนี้พอดีนะซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับและวันนี้ครับทุกคนถึงแม้ว่าไม่เป็นเสาร์อาทิตย์วิมเชื่อว่านะครับคนเนี่ยก็แห่เข้าไปรับชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเยอะแยะมากมายกันแน่นอนครับทุกคนเนาะโอ้โหดีใจด้วยจริงๆนะครับ วันนี้บรรยากาศเนี่ยเหล่าบรรดานะทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบี้เองนะครับป๋าอำนาจครับทุกคนหรือแม้กระทั่งช่องหลักครับทุกคนวันนี้ก็ได้มีการอัปเดตครับทุกคนบรรยากาศเนี่ยให้กับพวกเราได้รับชมกันนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนวินาทีที่น้องปรากฏตัวนะครับที่บางพลีครับทุกคนวันนี้แฟนๆเนี่ยก็โอ้โหแห่เข้าไปขอลายเซ็นแห่เข้าไปขอรูปนะครับขอถ่ายรูปน้องเนี่ยเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับทุกคนและที่สำคัญเสื้ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขายดีมากสำหรับวันนี้ครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ยังไม่มีกันใช่ไหมครับสำหรับคอลเลกชันใหม่อ่าไม่ว่าจะเป็นนะครับทุกคนทางด้านเสื้อวันนี้ที่น้องใส่ครับทุกคนเป็นเสื้อออกแนวเสื้ออ่านักกีฬานิดนึงนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็แห่ซื้อกันครับทุกคนขอแค่เป็นเสื้อที่เป็นของน้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนวันนี้นะครับต้องบอกว่าน้องเนี่ยก็มีการเซ็นนะครับเซ็นลายเซ็นให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนั่นเองครับโอ้โหทุกคนดูภาพสิครับให้ภาพบรรยายนะครับ สุดลูกหูลูกตาจริงๆครับทุกคนเนาะวันนี้อย่างที่บอกครับทุกคนว่าแฟนๆเนี่ยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางคนเนี่ยอยากเห็น performance ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบนเวทีบางคนอยากเห็นนะครับโชว์ต่างๆครับทุกคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงรูปแบบแสงสีเสียงต่างๆครับทุกคนที่วันนี้เป็นวันแรกของหลายๆคนนะครับที่แบบว่าได้เข้าไปรับชมจริงๆนะครับทุกคนและวันนี้ครับบรรยากาศการโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ทำถึงทำจึ้งจริงนะครับอุ้มอิมก็มีโอกาสครับทุกคนได้เข้าไปดูตามหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจเกาะติดหมอลำดังครับทุกคนที่ได้มีการลงบรรยากาศนะครับให้กับพวกเราเนี่ยได้ดูกันโอ้โหคนเยอะมากจริงๆครับทุกคนวันนี้อุ้มอิมก็แชทแตกอีกหนึ่งครั้งครับนะครับแฟนๆก็ได้มีการส่งบรรยากาศมาให้อุ้มอิมข่าวกระแสเนี่ยได้รับชมกันจริงๆครับวันนี้รวมถึงครับทุกคนทางด้านพ่อท็อปด้วยเนาะพ่อฮักของน้องอุ๋งอิงเนี่ยที่ไปให้กำลังใจน้องครับทุกคนวันนี้แล้วก็มาลัยน้ำใจอุ๋งอิงเนี่ยคือต้องบอกว่าคือยังไม่ขึ้นไป check sound เลยอะทุกคนแล้วก็ยังไม่ขึ้นไปแบบบนเวทีเลยนะได้รับมาลัยน้ำใจอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวครับและที่สำคัญวันนี้อุ๋งอิง check sound เพลงใหม่ด้วยนั่นก็คือเพลงของแม่ฮายอาภาพรนะครับกับบทเพลงอะไรนะชอบไหมชอบไหมใช่ไหมครับทุกคนเพลงเนี้ยเชื่อว่าแม่ฮายได้ฟังเนี่ยแม่ฮายต้องยิ้มแก้มปริแน่นอนครับทุกคนเพราะว่าแม่ฮายครับทุกคนเคยชื่นชมอุ๋งอิงเอาไว้ว่าอยู่บนเวทีเนี่ยอุ๋งอิงเนี่ยเป็นคนที่โอ้โหสะกดคนดูแล้วก็เป็นคนที่เรียบร้อยมากเป็นคนที่พูดน้อยสุดๆแต่น้องเนี่ยใส่เต็มจริงๆกับทุกๆสนามนั่นเองครับทุกคนแม่ฮายอาภาพรได้ให้สัมภาษณ์สื่อเอาไว้นะครับบอกว่าคือตอนที่น้องไปออกรายการเนี่ย สายตาคือโกหกกันไม่ได้จริงๆอ่ะนะทุกคนนักข่าวเคยไปถามแม่ฮายแม่ฮายก็บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีนะนะทุกคนแล้วก็เป็นมีมีมีความเป็นดาวสามารถดึงดูดคนเนี่ยให้ไปดูน้องได้มีนะที่ดีนั่นเองครับนี่คือคำพูดของพี่ฮายอาภาพรเนาะที่ได้มีการทักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้นั่นเองครับทุกคนโอ้โหวันนี้ดีใจด้วยนะทุกคนเป็นอีกหนึ่งวันครับวันนี้ปลอดฝนและก็วันนี้อากาศดีไม่ร้อนนะครับทุกคนนะแล้วก็แฟนๆเนี่ยก็แบบโอ้โหอย่างเงี้ยครับทุกคนเข้าไปดูกันแบบนี้เลยวิกแตกสุดลูกหูลูกตาสุดๆนะครับทุกคนนะฮะวันนี้ดีใจด้วยจริงๆกับห้างอ่า Yes นะครับทุกคนเนาะอยู่ที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองพรุ่งนี้ครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ยังอยู่ที่กทมอยู่เช่นเคยนะครับเห็นบอกว่ามามาแถวอ่าบางกะปิใช่ไหมครับแฟนๆหลายคนก็เฝ้ารอคิวงานตรงนี้ด้วยนั่นเองนะอยากที่จะไปดูน้องอยากที่จะไปชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบใกล้ๆแบบสดๆนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โหตั้งแต่ on tour กทมกทมมานี้นะครับหลายคนก็เพิ่งว่างนะครับทุกคนเห็นไหมครับอันนี้เสื้อของน้อง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเลยนะเนี่ยที่ใส่ครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมฮะ นะครับเนี่ยแฟนๆแล้วก็พ่อๆแม่ๆของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ไปดูกันเยอะมากๆหลายคนยังไม่ได้เห็นโชว์น้องเนี่ยครับกับผู้หญิงหัวใจอีสานนะครับทุกคนแล้วก็แต่ละลุคของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในแต่ละวันเนี่ยต้องบอกว่าลุคไม่ซ้ำจริงๆอย่างเมื่อคืนนี้ก็เป็นของพ่อฮักแม่ฮักนะครับที่ได้มีการตัดชุดให้กับน้องนะทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้ก็เป็นชุดที่น่ารักเป็นสีฟ้าชมพู สดใสมากๆนั่นเองนะครับทุกคนนะน่ารักมากครับวันนี้ดีใจกับผู้จัดนะครับดีใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้ก็ถือว่าโอ้โหดูสิครับทุกคนจนได้ขยายสังกะสีนะนะครับดูสิครับโอ้โหทุกคนเนี่ยคือคนแบบเต้นกันตั้งแต่เข้าไปเลยอะครับทุกคนเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาก็มาตรฐานนะทุกคนในการที่แบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะมาตรฐานในการที่แบบคือเข้าไปคือเต้นได้เลยเข้าไปคือแบบสนุกสนานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะครับน่ารักมากนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะซึ่งถ้ามาแสดงอยู่แถวบางพลีสมุทรปราการเนี่ยก็อาจจะใช้เสียงที่แบบว่าได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยครับทุกคนเนาะถ้ามาแบบในโซนในเมืองกทมเองเนี่ยอาจจะได้มีการแบบว่าลดเสียงลงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเนาะสุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนดูสินะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพ่อๆแม่ๆกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ใครอยู่ในบรรยากาศบ้างใครได้ไปชมแบบสดๆบ้างนะครับที่บางพลีสมุทรปราการนะครับคอมเมนต์มาหน่อยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างแต่ว่าโอ้โหแสงสีเสียงเนี่ยไม่ต้องห่วงครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอิ่มได้ไปชมแล้วนะครับในวันเปิดฤดูกาลเรียกได้ว่าโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะดูสิครับทุกคนจอแบบทั้งหมดกันเลยทีเดียวนะครับสุดยอดมากๆบางคนยังไม่เคยเห็น production บางคนยังไม่ได้เห็นเวทีนะครับแต่วันนี้ได้เห็นกันแล้วเต็มที่นะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ